หลังประกาศยุติความสัมพันธ์ คุณ คุณัญญาแฟนสาว เมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 64 ที่ผ่านมา แจ๊ค แฟนฉัน ไปทำหน้าที่พิธีกรรายการแฉ โดยมดดำคชาภา เปิดใจแจ๊คน้องรัก โดยให้แจ๊คบอกกับฝ่ายหญิงผ่านรายการ พยายามลุ้นให้แจ๊คไปง้อฝ่ายหญิง ซึ่งแจ๊คบอกว่า เขาบอกแล้วให้เป็นเพื่อน เราก็เป็นเพื่อน เราก็คิดว่ามันใช่ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ไม่เศร้าเพราะต้องทำงาน ตอนนี้ก็ยังคุยกันเป็นเพื่อนปกติ ถามว่ายังคิดถึงความดีเขาไหม แจ๊คยอมรับว่า ใช่ ผมเลยร้องไห้ เขาว่าดี เขาสอนผมดี พร้อมปาดน้ำตากลางรายการ มดดำพยายามลุ้นให้แจ๊คกลับไปง้อแฟนสาว แต่แจ๊คบอกว่าง้อไม่ได้แล้ว แม้บอกว่าเดี๋ยวให้กุ๊บกิ๊บช่วย แต่แจ๊คบอกว่ากุ๊บกิ๊บให้นมลูกอยู่ ก่อนมดดำจะให้แจ๊คโทรหาคุณอดีตแฟนสาวกลางรายการ โดยคุณกำลังดูรายการแฉอยู่ มดดำถามว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร ซึ่งคุณตอบว่าไม่ได้ทะเลาะกัน คุณกับแจ๊คหลังๆเหมือนเพื่อนกัน หนูไม่ได้เป็นคนบอกเลิกด้วย เราตกลงกันว่าเราเป็นเพื่อนกันดีกว่า ถามว่ากลับมาเป็นแฟนกันได้ไหม คุณกล่าวว่าคุณกับแจ๊คหลังๆเราห่างกัน วันนี้ status แบบนี้น่าจะทำให้เรามีความสุขมากกว่า เราสองคนพยายามกันมากแล้ว โดยระหว่างคุณตอบคำถามมดดำ แจ๊คถึงกับหันหลังเอามือกุมหน้าร่ำไห้ มดดำบอกคุณว่ามันร้องไห้หนักแล้วเนี่ย ซึ่งแจ๊คหันกลับมาบอกว่าไม่ได้ร้อง โดยคุณกล่าวต่อว่าพยายามที่สุดแล้ว ตอนนี้มันก็ไปต่อไม่ได้ เราก็เห็นเหมือนกันที่คุยกันไป แต่ถ้ามันใช่วันหนึ่งก็คงวนกลับมา ตอนนี้ถ้ากลับไปแจ๊คก็ไม่มีความสุข คุณก็ไม่มีความสุข ถ้าต้องมาพยายามอะไรที่มันมากกว่านี้ ถามว่าห่วงอะไรแจ๊ค อดีตแฟนสาวร่ำไห้ก็บอกว่า ตั้งแต่วันแรกที่คบกันคุณพูดยังไง วันนี้ก็พูดเหมือนเดิม ว่าจะยังหวังดีกับแจ๊ค ไม่ทำร้ายอะไรแจ๊ค ก็ยังเป็นเพื่อนกัน ยังคุยกันอยู่ ยังเป็นกำลังใจให้แจ๊ค อยากบอกแจ๊คว่าคุณอยู่ตรงนี้เสมอ หวังดีกับแจ๊คเสมอ ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง คุณกับแจ๊คคงไม่ได้ห่างหายไป เพราะเปิดทีวีก็เจอแจ๊คแล้ว ก่อนแจ๊คจะร้องไห้หนัก ปาดน้ำตาที่ไหลออกมาตลอดเวลา พร้อมขอบคุณคุณอดีตแฟนสาว